อ้าว จะอายอะไร
เขาสวยไหมล่ะ
เออ
พี่น้อง มื้อนี้ตำกุ้งสดจ้า มื้อเช้า สั่งเพิ่นแต่โดนละ แยกเครื่องมาตำเอง ลวกกุ้ง กุ้งกะเพิ่นก็ซื้อมาจากตลาด ฝากเพิ่นซื้อ แซ่บ ตำเองจ้า ส่วนมากตำเอง ว้าว แซ่บ ตำแม่ก็แซ่บคือเก่า บ่หยังดอก มันก็ตำซุมื้อเด้ แซ่บ ผักบุ้ง เพิ่นเข้ามาเฮาเนาะ กินผู้เดียวคือเก่า ย้อนว่า กินเผ็ดได้ผู้เดียวนะ เบิดบ้าน เพิ่นกินบ่เผ็ด แซ่บ แซ่บคือเก่า เขาบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง เปลือกกุ้ง กุ้งนี่ฝากเพิ่นซื้อเด้ ไปบ่กล้าไปตลาด ย้านโควิด โควิด ย้านว่าซั่น บ่แม่นดอก ผ้าปิดจมูกบ่ซัก บ่ใส่ผ้าปิดจมูกบ่ให้เข้า บ่ได้ฝากเพิ่นซื้อจ้ะ กุ้ง ขออนุญาตนะจ้ะ ว้าว สด แซ่บ แซ่บต่อจ้ะ เส้นน้ำเส้นนี่ต้มเองเด้ ต้ม อัน ของน้องน้องสาวที่โรงงานนะ เอาไปน้อง เอามาฝาก มันคักเนาะ อัน ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ บ่คือนะ ใช้มือเด้อ เส้นยาวๆ ตัว ผู้ใดเนาะ อ้าย อ้ายเป็นคนออกกะ มาเฮาบ่จะมือบ่แซ่บ เบิ่ง เสียมารยาทเด้ บ่แซ่บ คือบ่กินมื้อน่ะ ซื้อซอยมาเป็น มันเฮาน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งเส้นพุ้นน่ะ ขาวชมพู เส้นมันน่ะ แซ่บ เก่า เฮ็ดเองต้มเองสะใจ ว้าว กุ้งจ้ะ จะเป็นงานเผ็ดได้ป่ะเนี่ย บอกเลยว่าเผ็ด เผ็ด ขออนุญาตจ้ะ พี่น้อง แซ่บ กินจนหมาหลับ หมาก็ได้ จะมานั่งเลย แม่นั่น แซ่บจ้ะ แซ่บดี เผ็ดป่ะนะ เผ็ด